สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ENJOY SPOILER และคลิปนี้เราจะมาสปอยหนังสั้นสยองขวัญชื่อเรื่องว่า Odd Girl แต่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ENJOY SPOILER นะครับเบลินดาเป็นเด็กสาววัยรุ่น high school ที่ไม่ค่อยมีเพื่อนคบ เพื่อนๆในโรงเรียนมองว่าเธอเป็นตัวประหลาดเพราะเธอมักจะยืนเฉยๆเหมือนคนตายและเล่นยางรัดผมที่ข้อมือของตัวเองนั่นทำให้เธอดูเหมือนคนที่มีท่าทางหลอนๆแปลกๆเบลินดาใช้ชีวิตอยู่กับแม่สองคน ทุกๆวันแม่ของเบลินดาก็จะถามว่าชีวิตที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง มีเพื่อนใหม่ๆบ้างไหม เบลินดาก็จะบอกแม่ไปว่าเธอกำลังหาเพื่อนอยู่ซึ่งเบลินดาพยายามจะตีสนิทกับมินดี้เพื่อนร่วมชั้นรุ่นเดียวกันกับเธอ เบลินดามารอมินดี้ที่ตู้ล็อกเกอร์เพื่อชวนเธอไปกินข้าวด้วยกัน แต่มินดี้เดินมากับเพื่อนที่ชื่อว่าดีแลนและก็มีแก๊งกลุ่มเพื่อนของเธอที่มองว่าเบลินดาเป็นตัวประหลาดแต่คนที่ทำตัวแปลกๆกับเบลินดามากที่สุดก็คือจอชเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งของมินดี้เบลินดาได้ถามมินดี้ว่าพวกเธอกำลังจะไปกินข้าวกันใช่ไหมจอชก็ตอบแบบประชดไปว่าพวกเขาจะกินในตู้ล็อกเกอร์ต่างหากเพื่อนๆก็เลยหัวเราะเยาะเบลินดาที่เธอถามอะไรโง่ๆมินดี้ถามเบลินดาว่าเธออยากไปกินข้าวด้วยกันไหม เบลินดาก็ดีใจและบอกว่าเธออยากไปด้วยแน่นอนถ้ามินดี้ไม่รังเกียจแต่เธอจะขอไปเอาข้าวกล่องก่อนแล้วเดี๋ยวจะรีบไปกินด้วย แต่เมื่อเบลินดาเดินไปแล้วทุกๆคนก็เซ็งกับมินดี้ที่ชวนเบลินดาไปกินข้าวด้วยกัน มินดี้ก็บอกว่าเธอก็แค่ชวนไปตามมารยาทวันต่อมาในคลาสเรียนการละคร ครูบอกกับนักเรียนว่าจะมีนักเรียนย้ายมาจากคลาสอื่นเข้ามาเรียนในคลาสนี้ด้วย ดีแลนก็พูดแซวว่าชีวิตต้องน่าเบื่อขนาดไหนถึงคิดว่าคลาสนี้จะสนุก ครูบอกต่อว่าระหว่างรอนักเรียนใหม่ให้จำลองสถานการณ์กันว่าถ้าได้มีโอกาสพูดกับคนตายเราจะพูดอะไรกับเขา แล้วเบลินดาก็โผล่มาและบอกว่าความตายเป็นเรื่องที่ดีซึ่งนักเรียนคนใหม่ที่ย้ายมาคลาสนี้ก็คือเบลินดานั่นเอง ครูบอกให้เบลินดาขยายความในสิ่งที่เธอพูดต่อ เบลินดาบอกว่าบางทีชีวิตหลังความตายก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร ดีแลนก็ขำที่เบลินดาพูดอะไรเพี้ยนๆออกมา แล้วเบลินดาก็ไปขอนั่งข้างๆกับมินดี้ซึ่งมินดี้ก็ยอมให้เธอนั่งด้วย หลังจากนั้นมินดี้กับเบลินดาก็เริ่มใช้เวลาอยู่ด้วยกันบ่อยขึ้นจนดีแลนเริ่มสังเกตเห็นว่าพวกเธอมักจะตัวติดกันตลอดเวลาดีแลนก็ถามจอชว่าทำไมมินดี้ถึงต้องอยู่เป็นเพื่อนกับเบลินดาขนาดนั้นด้วย จอชก็ถามกลับว่าดีแลนหวงมินดี้หรือยังไงดีแลนเลยบอกว่าก็เบลินดามันเพี้ยนจอชก็เลยพูดเสริมว่าเบลินดาก็เพี้ยนเหมือนปกติเบลินดาก็มองมาที่ดีแลนกับจอชเหมือนเธอรู้ว่าพวกเขากำลังนินทาเธออยู่ จอชก็เลยชวนดีแลนไปเข้าเรียน วันต่อมาในระหว่างที่มินดี้กำลังยืนรอดีแลนอยู่หน้าโรงเรียนเบลินดาก็โผล่มาทักมินดี้และถามว่าเธอกำลังจะกลับบ้านใช่ไหมอยากติดรถกลับด้วยกันหรือเปล่า มินดี้ก็บอกว่าไม่เป็นไรเธอกำลังรอกลับบ้านกับดีแลนแต่เบลินดาก็บอกว่ามินดี้ไม่ต้องเกรงใจเพราะแม่เธอกำลังขับรถมารับและเธอก็เล่าให้แม่ฟังแล้วว่ามินดี้เป็นเพื่อนใหม่ที่โรงเรียนแม่ของเธอก็เลยอยากชวนให้มินดี้ไปกินข้าวเย็นด้วยกัน มินดี้ก็เลยตอบตกลงและไปกับเบลินดาหลังจากนั้นไม่นานดีแลนก็ออกมาหามินดี้ที่หน้าโรงเรียนแต่เขาก็เห็นว่ามินดี้กำลังเดินไปกับเบลินดาแล้ว แล้วดีแลนก็ได้รับข้อความจากมินดี้บอกว่าเธอขอโทษที่ต้องผิดนัดกับดีแลนเพราะเบลินดาชวนเธอไปกินข้าวเย็นที่บ้าน มินดี้ก็ทิ้งท้ายไว้เล่นๆว่าถ้าหากเธอโดนฆ่าตายช่วยแจ้งตำรวจให้เธอด้วยนะ แล้วในตอนนั้นเองจอชก็เดินมาหาดีแลนและถามดีแลนว่าอยากจะกลับบ้านด้วยกันไหม ดีแลนก็เลยกลับบ้านกับจอช วันต่อมาในคลาสเรียนการละคร ดีแลนก็นั่งรอมินดี้ซึ่งจับคู่ในการเรียนกับเขาครูก็ถามดีแลนว่ามินดี้หายไปไหน แล้วในตอนนั้นเองเบลินดาก็เดินเข้ามาในคลาสเรียนพร้อมกับมินดี้ ครูก็เตือนว่าครั้งหน้ามาเข้าเรียนให้ตรงเวลาด้วย เบลินดาก็บอกว่าเธอสัญญาครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เธอจะมาสาย ในตอนพักกลางวันดีแลนกับเพื่อนๆก็มาถ่ายรูปเล่นกันเพื่อนคนหนึ่งก็เห็นมินดี้นั่งอยู่กับเบลินดา เธอก็เลยพูดขึ้นมาว่าเธอไม่เคยเห็นมินดี้เป็นแบบนี้มาก่อนเลยมินดี้ดูแปลกไปมากจอชก็บอกว่า มินดี้อาจจะพยายามทำตัวให้เข้ากับเบลินดาอยู่เพื่อนก็เลยถามจอชกลับว่าคือการทำตัวสังกตายเหมือนกันหรอจอชเลยบอกว่าเบลินดาชอบทำตัวลึกลับเหมือนมีอะไรบางอย่างมินดี้อยู่กับเบลินดาบ่อยๆอาจจะโดนล้างสมองให้เป็นแบบนั้นไปแล้วดีแลนก็ถ่ายรูปมินดี้กับเบลินดาเก็บไว้ หลังดีแลนเลิกเรียนจอชก็ส่งข้อความมาหาดีแลนว่าเลิกเรียนแล้วอยากจะไปเที่ยวด้วยกันไหม แต่ดีแลนก็ปฏิเสธและไปล้างรูปภาพที่เขาถ่ายไว้เมื่อตอนกลางวัน แต่จอชก็ยังส่งข้อความหาดีแลนตลอดและยังโทรมาหาดีแลนอีกด้วย ดีแลนเลยรับสายและถามว่าจอชจะโทรมาทำไมนักหนา จอชก็บอกว่าเขาแค่อยากรู้ว่าดีแลนทำอะไรอยู่ ดีแลนก็บอกว่าตอนนี้เขายุ่งอยู่ถ้าว่างแล้วเดี๋ยวจะโทรกลับ เมื่อดีแลนวางสายไปแล้วเขาก็เดินมาดูรูปภาพที่เขาล้างไว้ แล้วดีแลนก็สังเกตเห็นว่า รูปภาพที่เขาถ่ายมินนี่กับเบลินดามันมีอะไรแปลกๆซึ่งในรูปภาพนั้น หน้าของมินดี้กับเบลินดาดูเลือนลางและเหมือนจะถูกประสานเข้าหากัน ดีแลนก็เลยหยิบภาพถ่ายนั้นแล้วก็เดินออกมาจากห้องล้างรูป แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงคล้ายกับคนสวดอะไรสักอย่างดีแลนพยายามหาต้นตอของเสียงนั้นว่ามันดังมาจากที่ไหนจนเขาเดินมาถึงที่ห้องห้องหนึ่งดีแลนก็เลยเปิดประตูห้องนั้นดูซึ่งสิ่งที่ดีแลนได้เห็นก็ทำให้เขาต้องช็อกสุดขีด เพราะเบลินดาได้ผูกคอตายอยู่ในห้องนี้ หลังจากนั้นตำรวจและรถพยาบาลก็ได้มาที่โรงเรียนเพื่อเก็บศพเบลินดาไป ดีแลนก็ยังคงช็อกกับภาพที่เขาได้เห็นอยู่ จอชก็มาหาดีแลนและบอกว่าเขาเห็นข้อความที่ดีแลนส่งมาให้ก็เลยรีบมาหาในทันที จอชถามว่าเบลินดาฆ่าตัวตายจริงๆหรอ ดีแลนก็บอกว่าสภาพเบลินดาดูแย่มาก จอชเลยบอกว่ามันก็ควรจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ดีแลนเลยตอบกลับว่าที่เขาจะบอกก็คือเบลินดาดูเหมือนตายมานานแล้ว จอชก็ไม่เข้าใจว่าดีแลนพยายามจะบอกอะไร ดีแลนก็เลยเอารูปภาพที่เขาเคยถ่ายเบลินดากับมินดี้ให้จอชดู แล้วดีแลนก็บอกต่อว่า ดูจากรูปนี้มันเหมือนเป็นลางบอกเหตุว่ากำลังมีบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างเบลินดากับมินดี้ จอชก็บอกว่าถึงเบลินดาจะดูเพี้ยนๆเธอก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่ผีวิญญาณปีศาจและที่ภาพมันเป็นแบบนั้นก็อาจจะเพราะฟิล์มมันมีปัญหาบางอย่างก็ได้ ดีแลนก็บอกต่อว่าที่เขาไปเจอศพของเบลินดาในห้องเก็บของเพราะเขาได้ยินบทสวดบางอย่างดังมาจากในนั้น จอชก็ถามว่าดีแลนอาจจะหูแว่วแล้วคิดไปเองหรือเปล่า แต่ดีแลนก็ยืนยันว่าเขาได้ยินเสียงนั้นจริงๆ จอชก็เลยบอกว่าดีแลนคงมีเซนส์อะไรบางอย่างแต่ยังไงก็ตามเราก็เห็นเบลินดาอยู่ทั้งวันไม่มีทางที่เธอจะตายก่อนหน้านั้นแน่ๆดีแลนก็เลยโมโหที่จอชไม่ฟังอะไรเขาสักอย่าง เขาก็เลยเดินหนีไปในวันต่อมาดีแลนมารอเข้าเรียนวิชาการละคร เมื่อมินดี้เดินผ่านมาดีแลนก็ทักและถามว่ามินดี้รู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับเบลินดาแล้วใช่ไหม มินดี้ก็บอกว่าใช่มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากทุกคนควรจะเป็นเพื่อนที่ดีให้กับเบลินดาเธอจะได้ไม่ตัดสินใจทำแบบนั้นดีแลนก็เลยบอกว่าเขาคิดว่าเบลินดามีมินดี้เป็นเพื่อนแล้วซะอีก มินดี้ก็ตอบว่าใช่แต่เธอก็ควรจะสนใจเบลินดาเร็วกว่านี้แล้วครูที่สอนการละครก็ผ่านมาพอดีเธอก็เลยถามว่าทำไมดีแลนและมินดี้มาเข้าเรียนเร็วกว่าปกติมินดี้ก็บอกกับครูว่าเธอขอโทษที่ก่อนหน้านี้เธอชอบมาสายแต่เธอสัญญาว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วแล้วมินดี้ก็เดินไปเข้าห้องเรียนดีแลนก็รู้สึกว่าทำไมคำพูดแบบนี้มันเหมือนกับที่เบลินดาเคยพูดไว้ครูได้พูดขึ้นมาว่ามินดี้คงจะรู้สึกแย่มากเรื่องเบลินดาและถ้าหากดีแลนหรือมินดี้ต้องการคนคุยด้วยก็มาคุยกับครูได้เลย ดีแลนก็บอกว่าวันนั้นทุกคนก็เห็นว่าเบลินดายังดีๆอยู่เลย ครูก็บอกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดครูบอกต่อว่าแต่มันก็แปลกมากๆเพราะเธอได้ยินมาว่าผลชันสูตรศพบอกว่าเบลินดาตายมาเป็นอาทิตย์แล้วในตอนนั้นเองดีแลนก็เห็นว่ามินดี้ใส่ยางรัดผมที่ข้อมือมัดผมและแต่งตัวเหมือนกันกับเบลินดาและวิธีการพูดและคำที่เลือกใช้ก็คล้ายกับที่เบลินดาพูดดีแลนรีบวิ่งไปดูที่ห้องล้างรูปแล้วก็หยิบรูปทุกรูปที่มีมินดี้กับเบลินดามาดูจากก่อนหน้านี้ที่ใบหน้าของมินดี้และเบลินดาเลือนลางและประสานเข้าหากันแต่ตอนนี้มันกลับเหลือแค่ใบหน้าของเบลินดา สรุปว่าเบลินดาและแม่ของเธอเป็นพวกแม่มดที่สามารถใช้พิธีกรรมย้ายวิญญาณของตัวเองไปสิงร่างของคนอื่นได้ เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตที่เป็นอมตะ ที่แม่ของเบลินดาให้เบลินดาหาเพื่อนใหม่ เพราะมันถึงเวลาแล้วที่เบลินดาจะต้องทิ้งร่างเก่าที่ผุพัง เบลินดาจึงเลือกมินดี้มาเป็นร่างใหม่ของเธอ ซึ่งเบลินดาต้องพยายามอยู่ใกล้ๆกับมินดี้ให้ได้ตลอด ให้วิญญาณของเธอปรับเข้าหาร่างของมินดี้ และเมื่อถึงเวลาเบลินดาก็ชวนมินดี้ไปที่บ้าน และทำให้มินดี้กลายเป็นร่างไร้วิญญาณ เพื่อนๆก็เลยเห็นว่ามินดี้ดูเหมือนคนไม่มีชีวิต จากนั้นเบลินดาก็ฆ่าตัวตาย เพื่อให้วิญญาณของเธอออกจากร่าง และแม่ของเบลินดาก็ทำพิธีย้ายวิญญาณให้เบลินดาเข้าไปอยู่ในร่างของมินดี้อย่างสมบูรณ์ และสิ่งที่ดีแลนยังไม่รู้ นั่นคืออันตรายที่อยู่ใกล้ตัวเขา โดยมันได้บอกใบ้อยู่ในรูปรูปหนึ่งที่ดีแลนไม่ทันได้สังเกต เป็นรูปที่ตัวเขาถ่ายกับจอช เพื่อนที่พยายามอยู่ด้วยตลอดเวลา เพื่อนที่มักจะทำตัวแปลกๆกับเบลินดา แต่ก็เหมือนจะรู้จักเบลินดาเป็นอย่างดี เพื่อนที่ไม่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่ความจริงแล้ว เขาก็คือพวกอมนุษย์เหมือนกันกับเบลินดาที่กำลังหาร่างใหม่ ซึ่งจากในรูปภาพที่ดีแลนกับจอชถ่ายคู่กัน มันก็ชัดเจนแล้วว่าจอชต้องการให้ดีแลนเป็นร่างใหม่ของเขา คิดเห็นยังไงกันบ้าง ช่วยคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ENJOY SPOILER ด้วยนะครับ สวัสดีครับ